เฮียกูไม่ยงกควิดอ,อยู่คาเลยสักกินอะไรได,ดีวะไ,ไก่ทอดต้มไก่กูไม่ยังชอบไก่เลยเพื่อนอ่ะแล้วเพลงนี้มันร้องอยังไงนะถ้ากูร้องแบบเฮ้ยมันจะเป็นยังไงวะ ดีีกินยาเม็ดแต่ไม่กินใหญ่โบลิ่งนั่นเป็นคนใส่ใจกินต้มไก่แต่ไม่ชอบใส่ใบโบลิ่งบอกมาอะไรมึงไหนที่เราก็ไม่ยา้เอาใจกูไม่เอาสนและกูไม่เอาแค่รถกูแสงเพราะกูนั้นบิบแต่มีคนบอกว่ากูนั้นเป็นแฟนมึงอย่าเสือกเพราะโงมันแทงและอีกอย่างกูได้ชอบกินไก่ มาใหม่กูจะว่าแควเยซะอ,อย่าจู้จี้เดี๋ยวมึงนั้นโดนกัดเลือดซิบๆเหมือนมึงนั้นโดน,นบาดกินต้ไมไก่ต้องใส่ใบใส่ขาเหี่ยวผมเหลืองเป็นวงครับจ้าโบลิ่งนั่นชอบกินไก่แต่โบลิ่งนั้นไม่ชอบกินไข่โบลิ่งกินของดีๆกินแต่ยาแม่แต่ไม่กินใหญ่โบลิ่งนั้นเป็นคนใส่ใจกินต้มไก่แต่ไม่ชอบใส่ใบโบลิ่งบอกมาอะไรมึงนั้นคิดอะไ เอาไปเสร็จต้องไก่แล้วไปซื้อทอดไก่ไปกินกับเพื่อนไงแล้วมึงสกวายอะไรที่กูชอบกินไก่มึงนักขีเดาคุณนักขี่เกากูไม่สนเพราะกูเอาแต่เมาเพราะกูเมากูก็หิวอยากชวนเธอไปกินไก่กับเราไก่หัดใหญ่หรือว่า KFC อยากกินทั้งสองแต่ว่าตังไม่มีอยากกินฟรีอยากอยู่ดีโจบ,บอกแม่อมเอตังให้จีลโหลดีแม่ยังบอ นะรูปพระราบีนี่เอออยาไปซื้อไก่เว้ยเอาอี็ดเตะเอาบางคนอยากกินไก่เนาะอีอูดเอ้ยได้ห็นบับ้ยไอูดไออูดโบลิ่งอยากกินไกลแล่แม่มว่เข้าใจ